สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 312 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ กำลังเข้าไปช่วยหลิวจือซวนนะ แล้วก็กำลังข่มขู่เอาเหรียญกันไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
เมื่อตอนที่แล้วก็ได้ไปแล้วนะ3แขน <laughs> โอเค บทที่ 312 รวดเร็วดุจสายฟ้า เหรียญต้นกำเนิด 90 เหรียญ เมื่อได้ยินตัวเลขนี้สามสหายจินเต็งก็หยุดร้องด้วยความเจ็บปวด พวกเขาตะโกนด้วยใบหน้าอันโกรธเคือง นี่เจ้าจะปล้นพวกเราเหรอ ใช่ นั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังทำอยู่ไงล่ะ โจหยวนยักไหล่ชี้ไปที่แขนและขาของทั้งสามคนด้วยมีดและพูดอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าพวกเจ้าไม่คิดจะจ่าย งั้นข้าจะเอาแขนและขาของพวกเจ้าไป เขาทำท่าเรื่อยไปมาด้วยมีด ผิวจินเต็งเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยความตกใจขณะที่เขารีบพูด ลองหัวหน้าสาราโจ พวกเราได้รับเหรียญต้นกำเนิดเพียง 30 เหรียญต่อเดือน ไม่ได้มีมากมายนัก เราจะหาเหรียญมากมายขนาดนั้นจากที่ไหนกัน นี่เจ้าคิดว่าข้าคือร้านค้าหรือไง ยังจะมาต่อรองข้าอีกเหรอ ไม่มีจ่ายข้าก็แค่เอาแขนและขาของพวกเจ้าไป โจหยวนไม่สะทกสะท้าน ดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชา10 ลมหายใจ ถ้าไม่เอาออกมาภายในเวลาที่กำหนด ก็ไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยกันอีก โจหยวนหลับตาลงช้าๆ จิตสังหารแผ่กระจายออกไปจากร่างของเขา การแสดงออกทั้ง3คนของจินเต็งขึ้นขึ้นลงๆอย่างไม่มีกำหนด พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าโจหยวนจะไม่มีเหตุผลขนาดนี้ เพียงพริบตา10 ลมหายใจก็พ้นผ่าน โจหยวนลืมตาขึ้น เขาไม่เสียเวลา ฟาดมีดในมือลง ปุ๊บ จินเต็งสัมผัสได้ถึงความโหดร้ายของโจหยวนเข้าใจว่าโจหยวนตั้งใจจะตัดแขนและขาของพวกเขาจริงๆ เขาไม่กล้าจะเสียเวลาอีกต่อไปรีบตะโกนออกมาข้าจ่ายเขาตบถุงเฉียนคุณเหรียญประกายแวววาวหลายสิบเหรียญพุ่งออกมาในทันที โจหยวนโบกแขนเสื้อดูดเหรียญต้นกำเนิดที่แวววาวราวกับผลึกเข้าไปในมือโดยสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาถูกกวาดออกก่อนที่สายตาอันเย็นชาของเขาจะหันไปหาอีกสองคน ใบหน้าหลินเจิ้นและวูเต้าก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมอบเหรียญต้นกำเนิดอย่างเชื่อฟังเกือบจะล้มละลายเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะหนีโจหยวนเก็บเหรียญทั้งหมด270เหรียญในขณะที่เขามีความสุขอย่างควบคุมไม่ได้ในใจก่อนหน้านี้เขากังวลว่าเหรียญต้นกำเนิดของเขาจะหมดลงใครจะไปคาดคิดว่าเป็นเหมือนดังซานตาคลอสมาเยี่ยมเยียนเขาในทันใด 270 เหรียญน่าจะเพียงพอสำหรับการฝึกใน1 เดือน โจหยวนสะบัดมือและส่งเหรียญต้นกำเนิด50 เหรียญไปหาหลิวจือซวน จู่ๆหลิวจือซวนก็จ้องมองโจหยวนอย่างว่างเปล่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างมีส่วนร่วมนะ โจหยวนยิ้ม แม้ว่าเขาเคยพบกับหลิวจือซวนเพียงไม่กี่ครั้งในก่อนหน้านี้ แต่เขาก็มีความประทับใจในตัวหลิวจือซวน เขาได้เห็นว่าหลิวจือซวนยอมถูกจินเต็งและพรรคพวกตีมากกว่าจะเปิดเผยตำแหน่งของเขาหลิวจือซวนส่ายหัวอย่างรีบร้อน แต่โจหยวนก็ได้ยัดเหรียญต้นกำเนิด50 เหรียญไว้ในมือ พวกเขาทำร้ายเจ้า จงรับสิ่งนี้เป็นค่าชดเชย โจหยวนกล่าวหลิวจือซวนหัวเราะอย่างขมขื่น เขาเข้าใจดีถึงคุณค่าของเหรียญต้นกำเนิดทั้ง50 เหรียญ แน่นอนว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับการที่เขาถูกทุบตีไปในก่อนหน้านี้ แต่เขายังเข้าใจด้วยว่านี่เป็นการแสดงความปรารถนาดีของโจหยวน ดังนั้นจึงเก็บเหรียญเหล่านี้ไว้จากไตร่ตรองเล็กน้อย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของข้าสินะ หลังจากแบ่งของที่ได้มาแล้ว ทั้งสองก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นและยิ้มให้กัน ในขณะนี้จินเต็งถามด้วยความระมัดระวัง รองหัวหน้าสาราโจ พวกเรากลับไปได้เลยหรือยัง โจหยวนเหลือบมองพวกเขาด้วยหางตาขณะยิ้มแปลกๆ ทำไมพวกเจ้าต้องรีบด้วยเล่า จินเต็งตกใจ เราให้เหรียญต้นกำเนิดแก่เจ้าไปแล้ว เหรียญต้นกำเนิดเราเนี่ยมีไว้เพื่อซื้อแขนและขาของพวกเจ้าเท่านั้น เมื่อไรกันที่ข้าบอกว่าข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป โจหยวนหัวเราะอย่างเย็นชา จะปล่อยให้พวกสารเลวพวกนี้ไปได้ง่าย ๆ ได้อย่างไรกัน นี่เจ้า ความโกรธปรากฏบนใบหน้าของทั้งสามคน แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้พูดอะไร โจหยวนก็โบกแขนเสื้อ กระแสพลังหยวนพุ่งออกมามัดทั้งสามคนเอาไว้ และได้ปิดปากพวกเขาอีกด้วยหลิวจือซวนพูดด้วยเสียงต่ำ โจหยวน ข้าได้ยินมาว่าหลินเจิ้นและวูเต้าเป็นลูกน้องของเฉินเป่ยเฟิง เรื่องนี้มัน โจหยวนพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า ข้าจะขอรบกวนเจ้าไปตามหารองหัวหน้าสาราเย่หน่อยได้ไหม หากเจ้าเจอนาง โปรดบอกให้นางมาหาข้าที่ทางเข้าหอวายุด้วย เมื่อเห็นโจหยวนกระทำเช่นนี้หลิวจือซวนก็เข้าใจว่าโจหยวนจะไม่ปล่อยให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ แต่สิ่งนี้คงจะทำให้เฉินเป่ยเฟิงไม่พอใจอย่างแน่นอน เฉินเป่ยเฟิงเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมในตำแหน่งรองหัวหน้าสาราวายุในปัจจุบัน และได้รับความนิยมอย่างมากในสาราวายุ เขาไม่สามารถเทียบได้กับจินเต็งและคนอื่นๆ แต่ในที่สุดหลิวจือซวนก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เขารู้จักโจหยวน หลิวจือซวนก็รู้ว่าโจหยวนไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนใจได้ง่ายนะ ตกลง แล้วเจ้าก็ระมัดระวังตัวด้วยล่ะหลิวจือซวนพยักหน้าก่อนที่ร่างของเขาจะลอยขึ้นไปในอากาศ โจหยวนส่งหลิวจือซวนออกไปด้วยหางตาของเขา ก่อนจะมองไปทางกลุ่มสามสหายที่ยังคงดิ้นรนอย่างเย็นชาด้วยเสียงหัวเราะ เขาเริ่มบินไปยังทางเข้าของเขตวายุ ในขณะที่ลากสามสหายอยู่ด้านหลัง การเห็นเขาลากร่างสามร่างที่กำลังดิ้นรนนั้นดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมากทำให้เกิดสายตาตกตะลึงนับไม่ถ้วน เอ้า นั่นมารองหัวหน้าสาราโจไม่ใช่หรือไงนั่น เอ๊ะเขารากอะไรมาด้วยนะดูเหมือนจะเป็นคนสามคนนะ เฮ้ยทำไมดูคุ้นๆนะนั่น นั่นมันไม่ใช่แม่ทัพใหญ่จินเต็ง วูเต้าและหลินเจิ้งหรือไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยทำไมรองหัวหน้าสาราโจถึงลากพวกเขาไปมาเหมือนดังว่าวเลย แม่ทัพใหญ่วูเต้าและหลินเจิ้นก็เป็นคนรองหัวหน้าสาราเฉินเป่ยเฟิงคิดเหรือว่ารองหัวหน้าสาราโจหยวนจะกล้าแตะต้องพวกเขาจริงๆอ่ะ เร็วเข้าเหอะพวกเรารีบตามไปดูเถอะ รับรองว่าในตอนเนี้ยมีเรื่องบันเทิงแน่ๆโจหยวนลากทั้งสามผ่านเขตวายุทำให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่สมาชิกสาราวายุจำนวนมาก ชั่วขณะหนึ่งทุกคนทิ้งการฝึกของตนรีบตามไปจากระยะไกล สีหน้าโจหยวนยังคงสงบนิ่งขณะที่เขาเหลือบมองฝูงชนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เขาตั้งใจจะกระจายเรื่องนี้และแจ้งให้ทุกคนทราบถึงผลที่ตามมาจากการท้าทายเขา ไม่นานโจหยวนก็มาถึงแท่นหินที่ทางเข้าเขตวายุ สมาชิกสาราวายุจำนวนมากรวมตัวกันที่นี่แล้ว แต่เขากลับไม่สนใจ และได้คว้าตัวทั้ง3คนและก้าวออกจากเขตวายุไป บริเวณที่หอคอยต้นกำเนิดสี่จิตวิญญาณ ด้านนอกหอคอยวายุ โจหยวนเห็นฝูงชนจำนวนมากยิ่งขึ้นที่เดินออกมา แม้แต่สมาชิกสาราอีก3แห่งก็ได้ยินข่าวและเข้ามาดูด้วย ด้วยสามสหายจินเต็งในมือของเขา สายตาโจหยวนก็กวาดไปทั่วบริเวณนั้นขณะที่เขากล่าวอย่างจริงจัง จินเต็ง หลิงเจิ้น และหวูเต้า ได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อผู้บังคับบัญชาของพวกเขาในเขตวายุ พวกเขากล้าที่จะโจมตีข้า แต่สุดท้ายก็ได้สูญเสียแขนไปคนละข้างและถูกจับได้ พวกเขาไม่เคารพกฎของศาลาวายุของข้าคำพูดเหล่านี้ทำให้เกิดเสียงตกตะลึงมากมายในทันที สายตาที่จ้องมองโจหยวนด้วยความประหลาดใจ ประการหนึ่งก็เพราะว่าสามสหายจินเต็งมีใจกล้าที่จะโจมตีรองหัวหน้าสาราอย่างเปิดเผย ประการที่สองก็เพราะว่าโจหยวนสามารถเอาชนะพวกเขาได้ และยังสามารถทำร้ายแขนจากพวกเขาได้อีกด้วย นี่เขาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ดูเหมือนว่ารองสาราคนใหม่จะเก็บพลังเอาไว้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว ร่องรอยความเคารพเริ่มปรากฏในสายตาของคนหลายๆคน เมื่อสมาชิกมารวมตัวกันมองไปที่โจหยวน โจหยวนถามอย่างไม่รีบร้อน มีใครรู้ไหมว่าผู้ที่พยายามลักลอบสังหารผู้บัญชาการของตนเองในศาลาวายุจะได้รับโทษอะไรบ้าง ฝูงชนเงียบไปชั่วขณะก่อนที่บุคคลจะพูดด้วยเสียงต่ำ ตามกฎของศาลาวายุ ใครก็ตามที่กระทำการดังกล่าวจะถูกปลดจากตำแหน่งและห้ามเข้าสู่เขตวายุเป็นเวลา1 ปี โจหยวนจึงตะโกนว่า เนื่องจากมีกฎเช่นนี้ ข้าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเขาทั้ง3คนจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ สมาชิกสาราวายุทุกคนต่างอ้าปากค้างเมื่อคิดว่าเขาจะปลดตำแหน่งแม่ทัพใหญ่สาราวายุทั้ง3คนจริงๆ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยรองหัวหน้าสาราวายุโจอาจจะดูอ่อนโยน แต่กลายเป็นว่าเขากลับโหดมากเมื่อโกรธ เจ้าช่างกล้า แต่เสียงคำรามอันดังสนั่นก็ดังขึ้นในทันที เมื่อคำสุดท้ายหลุดออกจากปากของโจหยวน โจหยวน ตั้งแต่เมื่อไรกันที่เจ้าได้เป็นคนกำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสาราวายุ เจ้ากล้าใส่ร้ายลูกน้องของข้า เจ้าคิดว่าข้าเฉินเป่ยเฟิงไม่มีตัวตนอยู่หรืออย่างไร ร่างที่เปล่งประกายปรากฏขึ้นจากท้องฟ้า ดวงตาเปล่งประกายไปด้วยความโกรธ สายตาเย็นชาของเขาจ้องไปที่โจหยวนขณะที่เขายื่นฝ่ามือออกไปอย่างกระทันหัน พลังอยู่ไร้ขอบเขตพุ่งทะยานออกมาด้วยแรงที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ กลายเป็นกระแสน้ำขนาดยักษ์พุ่งเข้าหาโจหยวน ด้วยพลังที่ทำให้ทุกคนนั้นตัวแข็งทื่อ ปล่อยพวกเขาซะ บูม กระแสพลังหยวนขนาดใหญ่ดังกระแสน้ำไหลลงมาตามเสียงตะโกนอันดังสนั่นของเฉินเป่ยเฟิง พื้นที่สั่นสะเทือนส่งผลให้บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยแรงกดดัน การแสดงออกของผู้คนจำนวนมากเปลี่ยนไป พวกเขารีบถอยหนี เพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง พวกเขาสัมผัสได้ถึงความโกรธของเฉินเป่ยเฟิงอย่างชัดเจน การโจมตีที่เขาส่งออกไปนั้นทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง เห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะสอนบทเรียนอันเจ็บปวดให้กับโจหยวน ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครในศาลาทั้งสี่ที่ไม่รู้ว่าหลินเจิ้นและวูเต้าเป็นลูกน้องของเขา แต่ถึงกระนั้นโจหยวนก็ยังกล้าที่จะปลดตำแหน่งของพวกเขาอย่างเปิดเผยต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากเช่นนี้ นี่เป็นการกระทำที่ไม่ไว้หน้าอย่างยิ่ง โจหยวนเองก็สัมผัสได้ถึงกระแสน้ำพลังหยวนอันน่าตกใจที่ไหลเข้ามาหาเขาทำให้เขาต้องหลีตาลง เฉินเป่ยเฟิงช่างเป็นคนเผด็จการมากเกินไป แต่หากเฉินเป่ยเฟิงคิดว่าเรื่องนี้สามารถทำให้เขาหวาดกลัวได้ โจหยวนคงพูดได้เพียงว่าเฉินเป่ยเฟิงประเมินตัวเองสูงเกินไป ความเย็นชาพวยพุ่งเข้ามาในดวงตาของโจหยวน เนื่องจากเฉินเป่ยเฟิงเลือกที่จะกดขี่เขาด้วยกำลัง โจหยวนจึงไม่จำเป็นต้องสุภาพแต่อย่างใดแล้ว โดยการหมุนฝ่ามือ ลูกแก้วดาบก็ปรากฏขึ้นและยิงออกไป ฟืดพลังดาบโหมกระหน่ำพุ่งออกมา ถูกเกล็ดมังกรและเพลิงวิญญาณห่อหุ้มในทันที ด้วยการสนับสนุนจากดาวหยวน11 ล้านดวงในที่กักเก็บพลัง แสงดาบจึงเปลี่ยนเป็นดาบสีฟ้าขนาดยักษ์ที่เรืองแสง ภายใต้สายตาที่เฝ้าดูของฝูงชน ดาบยักษ์ได้ฟาดฟันเข้าไปกับกระแสพลังหยวนที่กำลังไหลเข้ามาอย่างดุเดือด ตูม คลื่นกระแทกพลังหยวนที่บ้าคลั่งได้ประทุขึ้น ฝูงชนจำนวนหนึ่งถูกทำให้กระเด็นออกไปจากแรงปะทะนี้ดาบสีเงินที่เรืองแสงพุ่งกลับไปด้านหลัง และกลับไปเป็นลูกแก้วดาบที่โจหยวนจับมันไว้ พลังอันทรงพลังได้กระชากร่างโจหยวนทำให้เขาต้องถอยหลังไปหลายก้าว สายตาของเขาฉายแววเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามของเฉินเฟยเฟิงจากการปะทะกันสั้นๆนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เฉินเป่ยเฟิงจะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งหัวหน้าสาราวายุที่แข็งแกร่งที่สุด ฟึบ ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศ เผยเห็นว่าเขาคือเฉินเป่ยเฟิง แววตาของเขามีท่าทีขึ้นขึ้นลงลงขณะที่เขาจ้องมองโจหยวนด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาตั้งใจจะทำร้ายโจหยวนอย่างรวดเร็ว และทำให้ทุกคนต้องหวาดกลัว เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะไม่เพียงทำให้การโจมตีของเขาเป็นกลางได้เท่านั้น แต่ยังต้องจ่ายราคาเล็กน้อยด้วยการถอยหลังไปหลายก้าว นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่คาดหวัง จากสิ่งที่เฉินเป่ยเฟิงสัมผัสได้จากโจหยวนเมื่อวันก่อน เขาไม่น่าจะรับการโจมตีแบบนี้ได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เฉินเป่ยเฟิงขมวดคิ้ว ไม่นานก็ละทิ้งความคิดเหล่านี้ไป ไม่ว่าโจหยวนจะทำได้ดีเพียงใด ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยอมให้ตำแหน่งของหลินเจิ้งและวูเต้าถูกปลดออก ต้องรู้ด้วยว่าสาราวายุทั้งหมดมีแม่ทัพใหญ่เพียง 8 คน ซึ่ง 4 คนเป็นคนของเขา นี่เป็นผลจากความพยายามที่เขาใช้ในระยะเวลาอันยาวนาน จะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ หากปล่อยให้โจหยวนกำจัด 3 คนออกไปในทันที ที่สำคัญกว่านั้น มันจะทำให้เขาเสียหน้ามาก รองหัวหน้าสาราโจหยวน แม้ว่าการยั่วยุของจินเต็งในเมื่อวานนี้ อาจทำให้เจ้าไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เจ้าไม่ควรแก้แค้นอย่างเห็นแก่ตัวในลักษณะนี้ เพราะจะทำให้เจ้าดูเหมือนเป็นตัวตลก ปล่อยพวกเขาไปซะ ข้าจะไม่ติดใจเอาความอีก เฉินเป่ยเฟิงกล่าวขณะที่เขาเหลือบมองโจหยวนอย่างเฉยเมย น้ำเสียงของเขาดูธรรมดาแต่ดูเหมือนว่าคุ้นเคยกับการสั่งคนอื่นด้วยน้ำเสียงของเขา เป็นไปได้ว่าไม่มีใครไม่เชื่อฟังเขาในสายลาวายุในหลายปีมานี้ โจหยวนยกเปลือกตาขึ้นและพูด รองหัวหน้าศาลาเฉินเป่ยเฟิง เจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่ข้าพูดไปในก่อนหน้านี้งั้นเหรอสามคนนี้กล้าโจมตีข้าในเขตวายุ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนกำหนดกฎในศาลาวายุของเราหรือไง น้ำเสียงของเขาสงบเช่นกัน แต่ภายในมีความดื้อรั้นและไม่ยอมเปลี่ยนใจคล้ายดังหินผา สิ่งนี้ทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในบริเวณโดยรอบ โดยเฉพาะในหมู่สมาชิกของศาลาวายุ ซึ่งอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง พวกเขาไม่เคยเห็นใครกล้าพูดแบบนี้กับเฉินเป่ยเฟิงมาก่อน ในความเป็นจริง แม้แต่เย่ปิงหลิง ซึ่งเป็นรองหัวหน้าศาลาเช่นเดียวกัน ก็ยังต้องทนทุกข์อยู่เสมอจากการปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่าทีโจหยวนก็ทำให้ดวงตาเฉินเป่ยเฟิงเย็นชา ไม่นานหลังจากนั้นเฉินเป่ยเฟิงก็พูดอย่างขุ่นเคือง ทำไมพวกเขาสามคนถึงต้องโจมตีเจ้าโดยไม่มีเหตุผลด้วย อย่าคิดว่าสามารถใส่ร้ายคนอื่น โดยไม่ต้องได้รับผลที่ตามมา เพียงเพราะเจ้าเป็นรองหัวหน้าศาลาคนใหม่ ข้าก็สงสัยเช่นกัน ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังของเขาหรือไม่ โจหยวนหัวเราะอย่างเย็นชามองมาที่เฉินเป่ยเฟิงอย่างลึกซึ้ง สีหน้าเฉินเป่ยเฟิงเย็นชาขึ้นเรื่อยๆ นี่เจ้ากำลังพูดจาไร้สาระอะไร เขาเดินก้าวไปข้างหน้าขณะที่พลังอยู่ไร้ขอบเขตพุ่งออกมา ก่อตัวเป็นรัศมี3วงแหวน9สีอยู่ข้างหลัง หากรองหัวหน้าสาราโจยืนกรานจะตัดสินพวกเขา3คนอย่างไม่ยุติธรรม ข้าจะไม่นั่งอยู่เฉยๆ จากนั้นเขาตั้งใจจะแย่งตัวทั้ง3คนไปจากมือของโจหยวนโดยใช้กำลัง ฮะ รองหัวหน้าสาราเฉินเป่ยเฟิง เจ้าช่างกล้าหาญซะจริง เสียงเย็นชาและชัดเจนดังขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้คนจำนวนมากมองไปรอบๆเห็นร่างสามร่างเดินออกมาจากเขตทางเข้าของหอวายุ ผู้ที่นำมาก็คือเย่ปิงหลิง ขณะที่หลิวจือซวนและยี่ซิวซุยเดินตามหลัง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่คำพูดของเจ้ามีอำนาจเหนือกฎศาลาวายุ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นหัวหน้าศาลาวายุแล้วหรือไง เสียงอันไพเราะของเย่ปิงหลิงเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เฉินเป่ยเฟิงขมวดคิ้วมากขึ้นขณะที่กล่าว มันเป็นเพียงเรื่องด้านเดียวของเขาเท่านั้น เย่ปิงหลิงเหลือบมองหลิวจือซวน หลิวจือซวนเดินไปข้างหน้าและพูดว่า ทุกสิ่งที่รองหัวหน้าสาราโจหยวนพูดเป็นความจริง พวกเขารวมกลุ่มกันมาหาข้าเพื่อตามหารองหัวหน้าสาราโจหยวน โดยหวังว่าจะรู้ตำแหน่งของเขาจากปากของข้า ถ้ารองหัวหน้าสาราโจหยวนมาไม่ทันเวลา พวกเขาคงหักแขนข้าไปแล้ว ฝูงชนแตกตื่น เปลือกตาทั้งสองข้างของเฉินเป่ยเฟิงกระตุก เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนโง่เขลาสามคนอย่างจินเต็งจะทิ้งพยานเอาไว้ ฮ่าหลิวจือซวนมีความสัมพันธ์กับโจหยวน คำพูดของเขาไม่อาจจะเชื่อถือได้ เฉินเป่ยเฟิงปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เขาปฏิเสธที่จะยอมรับแม้ว่าเขาจะต้องเปลี่ยนจากคนดำเป็นคนขาวก็ตาม คิ้วของเย่ปิงหลิงขมวดเข้าหากัน อ้าวอ้าวอ้าวช่างเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาซะจริง มีเสียงหัวเราะแทรกขึ้นมาในขณะที่เย่ปิงหลิงกำลังจะพูด ร่างที่สวมชุดคลุมสีแดงสดปรากฏตัวขึ้นข้างๆเฉินเป่ยเฟิง เป็นชายหนุ่มที่มีรอยยิ้มสบายๆ การปรากฏตัวของคนคนนี้ก็ทำให้ฝูงชนตื่นเต้นอีกครั้ง รองหัวหน้าสาราเพลิง วางเฉิน เย่ปิงหลิงตกตะลึงในรูปลักษณ์ของเขา ชายหนุ่มที่ชื่อวางเฉินยิ้มและโบกมือ ไม่เจอกันนานเลย รองหัวหน้าสาราเย่ เขาเหลือบมองไปทางโจหยวนและพูดว่า ข้าเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนไม่พอใจหรอก เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของสาราวายุของพวกเจ้าเอง เดี๋ยวข้าจะไกล่เกลี่ยให้พวกเจ้า ข้าแนะนำให้รองหัวหน้าสาราโจหยวนปล่อยพวกเขาไป แล้วพวกเขาก็ขอโทษเจ้าซะ นี่ไม่ใช่บทสรุปที่สมบูรณ์แบบหรือไร โจหยวนจ้องมองรองหัวหน้าสาราเพลิงอย่างใจเย็น เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นนั้น โจหยวนก็รู้ที่มาของเรื่องราวในวันนี้ มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับหอเปลวเพลิงของตระกูลเทียนหุน นอกจากนี้สาราเพลิงยังอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลเทียนหุน เป็นไปได้ว่าวางเฉิน ผู้ดูไม่มีอันตรายผู้นี้กำลังแอบอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด แน่นอนว่าไม่มีทางที่โถงเปลวเพลิงจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง คนเหล่านี้ชัดเจนว่าไม่เต็มใจที่จะปล่อยไปเพียงเพราะเข้ามาในสาราวายุ คิวเย่ปิงหลิงเกือบจะตั้งตรงอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ได้คาดคิดว่าวางเฉินจะพูดแทรกขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขาเป็นรองหัวหน้าสาราเพลิง และเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสาราทั้งสี่ สีหน้าเฉินเป่ยเฟิงผ่อนคลายลง อ้าว เนื่องจากพี่วางเฉินตั้งใจจะเข้ามาช่วยไกลเกลี่ยข้าก็จะไม่เร่งรัดในเรื่องนี้ให้ยาวไปกว่านี้แล้ว แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ โจหยวนก็ขัดจังหวะด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ เรื่องนี้ควรได้รับการจัดการตามกฎ จะสมเหตุสมผลได้อย่างไร เมื่อมีคนนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของศาลาวายุเรา แม้ว่าข้าเพิ่งเข้าร่วมไม่นาน แต่ข้าก็พอเข้าใจกฎอยู่บ้าง หากตำแหน่งหัวหน้าศาลาว่างอยู่ และมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการลงโทษ รองหัวหน้าศาลาสามารถตัดสินใจโดยการลงคะแนนเสียงได้ ดังนั้นข้าขอเสนอให้ปลดตำแหน่งของทั้งสามคนของจินเต็งออกไป ใบหน้าเฉินเป่ยเฟิงเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อ รอยยิ้มบนใบหน้าวางเฉินก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ จากนั้นเขาก็จ้องไปที่โจหยวนด้วยรอยยิ้ม รองหัวหน้าศาลาโจหยวน จะไม่ให้หน้าข้าบ้างหรือไร โจหยวนตอบอย่างจริงจัง หากรองหัวหน้าศาลาหวางเฉิงมีข้อโต้แย้งต่อวิธีการของข้า เจ้าสามารถไปร้องเรียนกับผู้อาวุโสทั้งห้าได้เลย ดวงตาหวางเฉิงหรี่ลงขณะที่เขาหัวเราะและโบกนิ้วไปที่โจหยวน แสงเย็นเยือกและความโกรธกำลังพวยพุ่งออกมาจากส่วนลึกของดวงตา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่ารองหัวหน้าศาลาที่เพิ่งได้รับตำแหน่ง จะกล้าต่อต้านเขาต่อหน้าสาธารณะ โจหยวนไม่สนใจมองไปที่เย่ปิงหลิง การลงโทษจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ตราบใดที่นางสนับสนุนเขา เย่ปิงหลิงเองก็ไม่ได้คิดว่าโจหยวนจะไม่ยอมอ่อนข้อเช่นกัน แต่นางก็ไม่ได้ลังเล ท้ายที่สุดแล้ว นางและเฉินเป่ยเฟิงก็มีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ และฝ่ายของเฉินเป่ยเฟิงก็ไม่มีใครต้องโทษ นอกจากตัวเองสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ดังนั้นนางจึงพยักหน้าเห็นด้วยขณะที่กล่าว ข้าสนับสนุนข้อเสนอของเจ้า สีหน้าเฉินเป่ยเฟิงมืดมนลงในทันที โจหยวนเงยหน้าขึ้น จ้องมองไปที่พวกเขาทั้งสอง ขณะที่เสียงของเขาดังขึ้น ในบรรดารองหัวหน้าศาลาทั้ง3คน มี2คนที่เห็นด้วย ดังนั้นการลงโทษจะมีผลทันที จินเต็ง หลินเจิ้น และวูเต้า จะถูกปลดจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของศาลาวายุ และจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในเขตวายุเป็นเวลา1 ปี หากพวกเขากระทำความผิดอีก พวกเขาจะถูกไล่ออกจากศาลาวายุท่าทีสมาชิกศาลาวายุจำนวนมากในบริเวณใกล้เคียงก็เปลี่ยนไป สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพเมื่อหันไปมองโจหยวน ตอนนี้พวกเขาจึงตระหนักได้ว่ารองหัวหน้าศาลาคนใหม่ที่ดูใจดีนั้น ไม่สามารถถูกกวนใจได้หากโกรธขึ้นมา ดี ดีมาก เยี่ยมไปเลย นี่เป็นคำพูดที่เฉินเป่ยเฟิงสามารถพูดได้โดยการโบกแขนเสื้อ พลังหยวนก็ได้คว้าตัวจินเต็งที่ซีดเผือดทั้ง3คนเอาไว้ ขณะที่หันหลังและจากไป วางเฉิงเหลือบตามองโจหยวนอย่างเย็นชาขณะที่กล่าวอย่างไม่รีบร้อน รองหัวหน้าศาลาโจช่างเป็นคนที่ดีนัก แต่ข้าคิดว่าข้าควรเตือนเจ้าสักหน่อย หากเจ้าไม่เปลี่ยนการกระทำเช่นนี้ไป เจ้าจะต้องทนทุกข์ในศาลาทั้งสี่ดูเหมือนว่าคำพูดของเขาจะมีความหมายลึกซึ้ง เขาหันหลังและลอยขึ้นไปในอากาศ ผู้ชมตามแอเรียริมฝีปาก รองหัวหน้าศาลาวายุคนใหม่ เป็นคนที่ไม่ยอมคนจริงๆ ตอนนี้เขาทำให้วางเฉิงแห่งศาลาเพลิง และเฉินเป่ยเฟิงขุ่นเคือง นี่เป็นความโง่เขลาหรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการบางอย่างกันแน่ ไม่ว่าอย่างไร เรื่องนี้ก็คงทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันในศาลาทั้งสี่อย่างแน่นอน การที่โจหยวนปลดแม่ทัพใหญ่ศาลาวายุทั้งสามออกไปนั้น ได้แผ่กระจายไปทั่วศาลาวายุในไม่ช้า ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำให้เกิดความวุ่นวายมากมาย รองหัวหน้าศาลาวายุคนไหนช่างกล้าหาญยิ่งนัก เขาถึงกับไล่แม่ทัพใหญ่3คนออกไปพร้อมกันได้เลยฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะกล้าหาญเช่นนี้ แต่คงจะประมาทไปหน่อย เขายังไม่ได้สร้างตัวตนในศาลาวายุด้วยซ้ำแต่ก็ทำให้เฉินเป่ยเฟิงโกรธไปแล้ว ว่ากันว่าเขาทำให้วางเฉิงเสียหน้าด้วย ภายในศาลาเพลิงเหล่าผู้คนที่ภาคภูมิใจในสวรรค์ของตระกูลเทียนหุนได้ครอบครองตำแหน่งสำคัญส่วนใหญ่ไปเนื่องจากรองหัวหน้าศาลาวายุได้ล่วงเกินวางเฉินศาลาเพลิงจึงมีแนวโน้มแสดงท่าทางไม่พอใจต่อเขาแล้ว นอกจากนี้รองหัวหน้าศาลาวายุเฉินเป่ยเฟิงได้ออกมาประกาศว่าเมื่อเขาได้รับตำแหน่งหัวหน้าศาลาวายุเมื่อไรเขาจะออกคำสั่งปลดโจหยวนทันทีเมื่อถึงเวลานั้นจินเต็งและคนอื่นๆก็จะได้รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่กลับคืนมาละ เฉินเป่ยเฟิงคือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดสำหรับตำแหน่งหัวหน้าศาลาเย่ปิงหลิงอาจจะไม่สามารถแข่งกับเขาได้ด้วยใช่เมื่อเฉินเป่ยเฟิงได้รับตำแหน่งหัวหน้าศาลาโจหยวนก็อาจจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำลงไปมีการถกเถียงกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเดิมทีโจหยวนเป็นที่รู้จักเฉพาะในศาลาวายุเท่านั้นแต่หลังจากเรื่องนี้จบลงแทบทุกคนในศาลาทั้งสี่ก็ได้ยินเกี่ยวกับรองหัวหน้าศาลาวายุที่ได้รับการแต่งตั้งอาจกล่าวได้ว่าเขาได้รับชื่อเสียงเพิ่มขึ้นจากเรื่องนี้เลย แน่นอนว่าชื่อเสียงของเขาได้รับการยกย่องเท่าๆกับการถูกดูหมิ่นเพราะหลายคนรู้ว่าหากเฉินเป่ยเฟิงได้รับตำแหน่งหัวหน้าศาลาสิ่งที่โจหยวนทำนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องตลกไป ภายในอาคารเล็กๆบนภูเขาแห่งหนึ่ง เจ้ากลายเป็นคนดังในศาลาทั้งสี่แล้วเย่ปิงหลิงพิงร่างที่เรียวบางและสง่างามของนางไว้กับรั้วไม้จ้องมองโจหยวนด้วยสีหน้าบึ้งตึง แต่เฉินเป่ยเฟิงได้บอกไปแล้วว่าเมื่อเขาชนะเขาจะพลิกคำตัดสินทั้งหมดที่เจ้าทำลงไป หากคำสั่งไล่ออกของโจหยวนถูกพลิกกลับนั่นย่อมส่งสัญญาณไปยังทุกคนว่าคำสั่งของโจหยวนนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ร้ายแรงสำหรับเขาสำหรับรองหัวหน้าศาลา พี่สาวเย่เจ้าก็เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งหัวหน้าศาลาเช่นกันเจ้าสามารถเอาชนะเฉินเป่ยเฟิงได้หรือไม่ยี่สิวซุยถามด้วยความอยากรู้ตอนนี้โจหยวนทำให้เฉินเป่ยเฟิงโกรธแล้วยี่สิวซุยก็สนิทสนมกับโจหยวนมากขึ้นนางจึงไม่อยากเห็นเฉินเป่ยเฟิงได้เปรียบเป็นธรรมดาในเวลานี้นางรู้ว่ามีเพียงเย่ปิงหลิงเท่านั้นที่สามารถแข่งกับเฉินเป่ยเฟิงได้ ใช่แล้วพี่สาวเย่ชื่อเสียงของเจ้าในศาลาวายุนั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าชื่อเสียงของเฉินเป่ยเฟิงเลยลิวจือซวนพูดซ้ำเย่ปิงหลิงบ่นพึมพำว่า เฉินเป่ยเฟิงแข็งแกร่งมากในการคัดเลือกหัวหน้าศาลาข้ามีโอกาสชนะเพียง 40% ในขณะที่เขามีถึง 60% เห็นได้ชัดว่านางเสียเปรียบเล็กน้อยแต่นางยังคงมองว่าโจหยวนจะปลอบใจ เอาใหม่ครับแต่นางยังคงมองไปที่โจหยวนและปลอบใจ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดเขาตราบใดที่เขาไม่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าศาลาเขาก็จะไม่สามารถสร้างคลื่นใดๆได้ ท่านหญิงจี้จิงได้จัดการให้โจหยวนมาที่ศาลาวายุดังนั้นในทางหนึ่งเขาก็อยู่ฝ่ายเดียวกับนางซึ่งหมายความว่านางจะช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามโจหยวนหัวเราะ มันคงไม่ง่ายสำหรับเขาที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าศาลา แม้ว่าพี่สาวเย่อาจจะหยุดเขาไม่ได้ก็จริง ข้าก็จะไม่ยอมให้เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เย่ปิงหลิงส่ายหัว นางคิดอย่างชัดเจนว่าโจหยวนพูดแบบนี้เพื่อรักษาหน้าเอาไว้ แม้ว่าโจหยวนจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับเฉินเป่ยเฟิง ในการคัดเลือกหัวหน้าศาลา นางสามารถพึ่งพาตัวนางเองได้เท่านั้น ว่ากันว่าเฉินเป่ยเฟิงได้ชักชวนผู้คนในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ทัพใหญ่ที่เหลืออยู่ของสาราวายุ เขาต้องการสร้างกองกำลังเพื่อให้เขาก้าวเข้าสู่ตำแหน่งหัวหน้าสาราวายุได้ง่ายขึ้น ลิวจือซวนอธิบาย เมื่ออยู่ที่สาราวายุในช่วงนี้ เขาก็ได้พบปะผู้คนมากมายและได้เรียนรู้ข้อมูล โจหยวนขมวดคิ้ว เฉินเป่ยเฟิงนี่สร้างปัญหาซะจริง หากโจหยวนอนุญาตให้เขาชักชวนผู้คนของสาราวายุไปอยู่ข้างเขา โอกาสที่เฉินเป่ยเฟิงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าศาลาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้แม่ทัพใหญ่ยังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในแต่ละศาลา หากพวกเขาทั้งหมดเข้าร่วมกับเฉินเป่ยเฟิง แม้ว่าโจหยวนจะกลายเป็นหัวหน้าศาลาแล้วก็ตาม ก็จะไม่มีใครฟังเขา และนั่นก็จะทำให้เขาถูกกำจัดในอนาคต เย่ปิงหลิงขมวดคิ้วเช่นเดียวกัน นางไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร นางมักจะจดจ่ออยู่กับการฝึกเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะเอาชนะใจคนอย่างไร จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ยากเลย ยี่สิวซุยยิ้มในทันที การจะเอาชนะใจผู้อื่นนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากการมอบผลประโยชน์ บังเอิญว่าจินเต็งและคนอื่นๆก็ถูกไล่ออกไป ดังนั้นจึงมีตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ว่าง3ตำแหน่ง เราสามารถใช้ชื่อของพี่สาวเย่และโจหยวนเพื่อเลื่อนตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ใหม่3คนในสาราวายุได้ แน่นอนว่าหากพูดให้ชัดเจน มันอยู่ในมือของพี่สาวเย่และโจหยวน เพราะตามกฎแล้ว หัวหน้าศาลาจะเป็นคนแต่งตั้งแม่ทัพใหญ่ แต่ในตอนนี้ตำแหน่งนั้นว่างอยู่ รองหัวหน้าศาลาจะต้องลงคะแนนเพื่อตัดสินใจแทน เรามีรองหัวหน้าศาลาอยู่2ใน3ดังนั้นไม่ว่าเฉินเป่ยเฟิงจะโหวตอย่างไร เขาก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ ข้าคิดว่าคนอื่นๆ หากพวกเขาต้องการได้ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ พวกเขาก็ควรตระหนักว่าเฉินเป่ยเฟิงจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อคืนตำแหน่งจินเต็งและพวกเขาก่อนจะกลายเป็นหัวหน้าศาลาด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราจัดตั้งตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ให้ซะก่อน พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้ริมรสความหอมหวานของตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งแม่ทัพใหญ่ใหม่ ก็จะไม่ยอมง่ายๆเช่นกันที่จะสละตำแหน่ง เมื่อถึงเวลานั้นเพื่อรักษาตำแหน่งของพวกเขาเอาไว้ พวกเขาก็จะเลือกที่จะสนับสนุนพี่สาวเย่และโจหยวนอย่างเหนียวแน่นแน่นอน โจหยวนและเย่ปิงหลิงต่างตกตะลึงกับสิ่งที่ยี่สิวซุยพูด เมื่อคิดดูแล้วดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกาย แผนนี้ช่างแยบยลจริง พวกเขาสามารถเอาชนะใจผู้คนได้ด้วยการใช้ตำแหน่งที่ว่างอยู่ การกระทำเช่นนี้จะทำให้เฉินเป่ยเฟิงต้องโกรธมาก และที่สำคัญกว่านั้น เขาก็จะไม่สามารถใช้กลวิธีเดียวกันได้ มิฉะนั้นแล้วเขาก็จะทำให้จีนเต็งและลินเจิ้นหวูเต้าต้องผิดหวัง น้องสาวยี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ข้าเคยรู้จักเลย เย่ปิงหลิงยิ้มให้ยี่ซิวซุย โจหยวนก็ยกนิ้วเช่นเดียวกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่นางสามารถช่วยตระกูลยี่จัดการเมืองเสวียนโจได้อย่างเป็นระเบียบ แม้อายุยังน้อยเช่นนี้ ถ้างั้นเราก็มาทำแบบนั้นกันเถอะ แต่เราต้องรบกวนสิวซุยด้วยในเรื่องนี้ จี้สิวซุยพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ปล่อยให้เรื่องเล็กๆเป็นหน้าที่ของเรา พวกเจ้าสองคนควรเน้นไปที่การเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตนเอง เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้รับตำแหน่งหัวหน้าศาลา ตราบใดที่หนึ่งในพวกเขาได้กลายเป็นหัวหน้าศาลา แม้ว่าผู้คนจะสนับสนุนเฉินเป่ยเฟิง พวกเขาก็ยังสามารถบดขยี้ได้อย่างช้าๆเช่นกัน แน่นอนว่าเย่ปิงหลิงก็เห็นด้วยกับแผนการนี้ นางหันไปหาโจหยวนและเตือนเขา ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าชะล่าใจเพียงเพราะเจ้าเอาชนะจินเต็งและคนอื่นๆได้ มีคนมากมายที่มีพลังมากกว่าพวกเขาในศาลาทั้งสี่ ในช่วงเวลาจากนี้ไป เจ้าจะต้องฝึกอย่างเหมาะสม ในความเห็นของนาง โจหยวนได้กระทำเกินตัว เขาไม่เพียงแต่ทำให้เฉินเป่ยเฟิงขุ่นเคืองเท่านั้น แต่ยังทำให้วางเฉินแห่งศาลาเพลิงนั้นโกรธอีกด้วย หลังจากเตือนโจหยวนแล้ว นางก็ไม่รอฟังปฏิกิริยาจากเขาและก็ได้จากไป ยี่ซิวซุยมองโจหยวนที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่พูดอะไร จากนั้นก็หัวเราะออกมา และจากไปพร้อมกับหลิวจือซวน โจหยวนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขารู้ว่าการเตือนของเย่ปิงหลิงนั้นเป็นเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเอง ไม่เช่นนั้น โดยบุคลิกอันเย็นชาของนางทำไมนางถึงต้องพูดมากกับเขาขนาดนั้นด้วย แต่สิ่งที่นางกล่าวนั้นก็ถูกต้อง ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน การเอาชนะเฉินเป่ยเฟิงไม่ใช่เรื่องง่าย ที่สำคัญกว่านั้น เป้าหมายของเขาไม่ได้มีเพียงแค่การได้เป็นหัวหน้าศาลาวายุ แต่ยังรวมถึงการได้เป็นผู้นำศาลาทั้งสี่อีกด้วย โจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึก ตัดสินใจว่าจะทำอัคราวิญญาณวายุให้เสร็จอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก่อนที่การคัดเลือกหัวหน้าศาลาจะเริ่มต้นขึ้น ดูเหมือนว่าข้าจะต้องอุทิศพลังทั้งหมดให้กับเขตวายุสักช่วงเวลาหนึ่ง โดยวิธีนี้เท่านั้น เขาจะสามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่มีปัญหาใดๆ จะมาขัดขวางจากการเป็นหัวหน้าศาลาวายุจากเขา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 312 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหโดนตอกหน้ากันไปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ แต่ก็ ครึ่งชั่วโมงนี่มันผ่านไปไวจริงๆ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ